นี่คลิกขวานะเห็นไหมวางได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นบนมือถือนะครับที่เป็น iPhone นะ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับเป็นชิป เอ สิบห้า แล้วก็เป็น iOS สิบหกจุดสาม นะ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับทดลองให้ดูนะฮะสำหรับการใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ เล่นเจ้าตัวเกม Minecraft กันนะฮะ เป็นไงไปรับชมกันเลยครับอ่าเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้นะท่านผู้ชมนะ มันเป็นแบรนด์นะครับเจ้าตรงนี้นะครับโกโจโดนะท่านผู้ชมนะโกโจโดนะถ้าผมอ่านผิดยังไงผมขออภัยด้วยโกโจโดนะฮะท่านผู้ชมนะอ่าแบรนด์นี้เลยนะครับโกโจโดนะครับทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเลยนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็ถ้าเราซื้อมาในกล่องนี่ก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดแบบไร้สายนะฮะแล้วก็ในส่วนของสายชาร์จนะสายชาร์จเขาจะเป็นอ่า ยู เอส บี to micro นะครับ micro ยู เอส บี นะสามารถที่จะเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับตรงหัวเขาได้นะเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาตรงนี้ไปเสียบกับเจ้าตัวเต้ารับเรานะครับที่เป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟหรือว่า power bank ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะคีย์บอร์ดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้จะมีทั้งสองอย่างนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวเลยเราต้องชาร์จก่อนนะครับนี่ที่ชาร์จเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เราก็เสียบปุ๊บแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับตรงด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็กนะฮะท่านผู้ชมนะใส่กับพวกเคสได้นะ iPad ได้นะฮะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะครับว่ามันเล่นได้นะฮะท่านผู้ชมนะมาขั้นแรกนะครับที่เราต้องทำก็คือหนึ่งเลยนะครับมาเปิดอ่าเจ้าตัวบลูทูธสัญญาณบลูทูธเมาส์กับคีย์บอร์ดก่อนนะวิธีการก็หันมาด้านหลังนะครับเห็นไหมหันมาด้านหลังเสร็จปุ๊บนะครับนี่มันจะมีอยู่นะครับตรงนี้นะฮะ บอกแล้วนะนะเป็นปุ่มนะครับมันจะมีปุ่มในส่วนของอ่าบลูทูธนะเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมซูมให้ดูก่อนนี่นะครับท่านผู้ชมนะมันจะมีปุ่มอ่าเจ้าตัวบลูทูธนะครับกับ สองจุดสี่ นะแล้วก็มีในส่วนของ ยู เอส บี นะอันนี้ไว้เสียบคอมนะไว้เสียบในคอมนะครับแล้วก็เปิดไปที่ สองจุดสี่ นะแต่ถ้าเราจะเล่นบนมือถือเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับตรงนี้กับเปิดไป สองจุดสี่ ให้เราทำการนะครับดึงไปฝั่งซ้ายมือที่รูปบลูทูธนะเห็นไหมนี่บิดสวิตช์ไปซ้ายมือรูปบลูทูธนะจากนั้นนะครับก็วางเมาส์ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะวางเมาส์ไว้ก่อน ฟืบนะครับนี่ เห็นไหมมันจะกระพริบเป็นไฟนะครับท่านผู้ชมนะไม่ต้องไปสนใจนะครับต่อมานะครับให้เราทำการนะครับมาที่เจ้าตัวคีย์บอร์ดของเรานะครับเปิด on ไว้นะฮะท่านผู้ชมนะนี่มันจะขึ้นเป็นไฟแบบนี้มาสามารถปรับแต่งไฟได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่ปรับแต่งไฟได้นะครับกด เอฟ เอ็น แล้วก็รูปไฟนะครับนี่เห็นไหม นี่กดรูปไฟได้เลยไม่ต้องกด เอฟ เอ็น พูดผิดนะครับ รูปไฟได้เลยนะครับเห็นไหมปรับความสว่างได้นะครับนี่ปรับ อาร์ จี บี ได้นี่ อาร์ จี บี อยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม อาร์ จี บี นี่ อยากให้เป็นแบบไหนก็ปรับได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการเปิดทั้งคู่แล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่พอปรับเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บนะท่านผู้ชมให้เราทำการกดไปที่ Connect นะครับ Connect นะ หนึ่งครั้งนะครับให้รูป Wi-Fi มันขึ้นกระพริบแบบนี้นะฮะนี่พอมันขึ้นกระพริบแบบนี้แล้วปุ๊บเราก็มาที่มือถือของเราได้เลยนะครับ มือถือของเรานะ นะครับไปที่หน้าปกติก่อนนี่นะ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะให้เรานะครับเลื่อนลงมานะท่านผู้ชมนะเลื่อนลงมาปุ๊บแล้วก็ไปเลือกที่คำว่าบลูทูธนะฮะกดค้างไว้ แล้วก็กดบลูทูธค้างไว้อีกรอบหนึ่ง ไปที่การตั้งค่าบลูทูธ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะขึ้นในส่วนของบลูทูธคีย์บอร์ดกับ บี ที ห้าจุดสอง เมาส์นะครับ ให้เราทำการกดเชื่อมต่อทั้งคู่เลยนะครับ กดบลูทูธก่อนนะครับบลูทูธคีย์บอร์ดก่อนปึ๊บแล้วก็ส่วนต่อมานะครับ เราจะทำการนะครับเลือกในส่วนของเมาส์นะท่านผู้ชมนะ รอมันหมุนก่อนนี่นะฮะ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้ให้เราทำการกดเปิดปิดใหม่นะบลูทูธนะครับ ตรงนี้นะเฉพาะเมาส์นะ แล้วก็กดเลือกที่คำว่า บี ที ห้าจุดสอง เมาส์ กดจับคู่ครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ มันจะขึ้นเชื่อมต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดมาแล้วนะบลูทูธคีย์บอร์ดเรียบร้อย บี ที ห้าจุดสอง เมาส์เรียบร้อยนะครับ ปัดขึ้นเลยครับ แล้วก็ไปเข้าเกมของเรานะ Minecraft อยู่ไหนนี่ นี่นะฮะ มันจะกดขยับเมาส์อะไรไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการเข้าเกมเราก่อน สร้างเกมเลยนะครับ Create World ฟับ นี่มาแล้วนะท่านผู้ชม เกิดตรึเกิดตรึนี่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมนี่หันเมาส์ได้แล้วนะ ซ้ายขวาหันได้แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมซ้ายขวาหันได้แล้วนะ เป็นไง นี่ดูนะ อันนี้ไฟไม่มีขึ้นใช่ไหมไฟก็ไม่ขึ้นก็กดไฟหน่อยหน่อย นี่เห็นไหม นี่ไฟคีย์บอร์ดนะครับ เออ เป็นไงเดินนะครับ เดินกด อ่า กด W นะครับ ถอยหลัง S นะครับ เดินซ้าย E เดินขวา D นะครับ นี่เห็นไหมกระโดด Space Bar นี่เห็นไหม แล้วก็ถ้าเราจะวิ่งไปด้วยไปกดแบบวิ่งไวๆก็กด W ไปนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็กด Shift เอ้ย W แล้วกด Control พูดผิด นี่ W Control นะครับ เห็นไหมมันจะวิ่งไวนะท่านผู้ชมนะ เออ นี่ดูนะดูนะ คนดูนะ เดินไปฟึบแล้วกดวิ่งไวก็กด Control บวกไปด้วยนะครับนี่ Control วิ่งไปด้วย นี่เห็นไหมใช้งานได้ปกติเลยนะครับ กระโดดได้ปกติ กดกระเป๋ากด E นะครับ นี่กด E นะ เห็นไหมถ้าจะออกก็กด E อีกรอบหนึ่งนะครับ กด E C นะครับ เพื่อไป Home ได้นี่เห็นไหมไปหน้าจอ Home เราได้นะครับ ปึ๊บกลับมาฮะ นี่เห็นไหมแล้วกดคลิกซ้ายนะครับ เพื่อตีบล็อกได้ด้วยนะ กดคลิกซ้ายเพื่อตีบล็อกได้นะครับ เดี๋ยวขอโฟกัสดึงโฟกัสหน่อย นี่นะฮะท่านผู้ชมนะนี่กดคลิกซ้ายเพื่อตีบล็อกได้เลยนะครับ นี่ดูนะ ผมจะทำการตีบล็อกเดี๋ยวผมไปที่ที่มันไม่ค่อยสว่างมากแล้วกัน นี่เดี๋ยว <laughs> มันจะถ่ายไม่ได้มือถือนะครับ นี่เห็นไหมตีบล็อกได้นะครับ นี่ตีได้ปกติเลยเห็นไหมเห็นไหมตีได้นะครับ เก็บบล็อกได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดลงไปเก็บบล็อกก่อน กดกระโดดขึ้นมาครับ กดคลิกขวานะครับ เพื่อวางบล็อกนะ นี่คลิกขวานะเห็นไหมวางได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นบนมือถือนะครับที่เป็น iPhone นะ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ เป็นชิป เอ สิบห้า แล้วก็เป็น iOS สิบหกจุดสาม นะ อันนี้ก็ปัจจุบันแล้วนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะท่านผู้ชมนะ ที่จริงอ่ะมันมันใช้งานร่วมกับ iPad ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์งานได้นะครับ พิมพ์งานได้เหมือนกันนะครับ พิมพ์งานก็กดแบบอ่าถ้าเราจะเปลี่ยนภาษาพิมพ์งานก็กด Shift กับ Space Bar เอานะท่านผู้ชมนะ เออ รู้สึกเราเห็นวัวเมื่อกี้เนี่ย นี่โคตรตรึงซัดสักหน่อย นี่เป็นไงล่ะ เออใช้งานได้จริงๆนะครับนี่เห็นไหมวู้ฮู้นี่ได้เนื้อมานะกดกินได้เลย กินกดอะไรวะผมไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ เอามาฟันอย่างนี้ก็ได้นี่เอาเนื้อมาฟันได้ครับกดลูกกลิ้งนะครับเพื่อปรับได้นะปรับในส่วนของอาวุธที่ไอสิ่งของที่เราต้องการใช้นะ เก็บเห็ดเก็บเห็ดนี่เห็นไหม เออโคตึงโคตึง เก็บมาได้แล้วนี่วางเห็ดได้ด้วยนะครับปรุงปลูกอะไรทุกอย่างได้เลยนะครับเออถือว่าใช้งานได้นะครับปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อนะครับทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดไว้ให้เลยนะด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมนะไปกดซื้อกันมาได้นะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับอันนี้บน iPhone เล่นได้นะ iPad ก็เล่นได้นะครับใช้บนในส่วนของเอ่อ iOS สิบหกจุดสาม นะครับแต่ว่ามันมีใช้ได้แค่เกมเดียวนะก็คือ Minecraft นะครับถ้าเป็นในส่วนของเจ้าตัวเกม Roblox เนี่ยไม่ได้นะครับหรือว่าเกมอื่นไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่าเกมอื่นจะยังไม่ได้นะครับณปัจจุบันนี้ที่ผมทดสอบดูแล้วนะครับเกมอื่นยังไม่ได้ยกเว้น Minecraft เกมเดียวนะตอนนี้ Minecraft เล่นได้นะครับปกตินะครับเมาส์คีย์บอร์ดนะอ่ะก็ประมาณนั้นละกันเนาะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับถ้าใครต้องการซื้อก็กดเข้าไปได้เลยนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะแต่ผมจะแปะไว้ให้เนาะสำหรับวันนี้พี่โคกขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึงนี่ตีบล็อกสักหน่อยอืมนี่นี่โคตรึงโคตรึงนี่นี่ วู้ฮู้ very nice bro.